มันตันหมดเลยมันมีแต่ทางนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the fuck
ต้องไปด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ย
คนอยู่ไหนเนี่ย
โดดว่าวด้วยนะเฮ้ยเสียงอะไร
จะล่ามันเราจะล่ามัน
นี่ไงยายนี่ไงเออในฐานะที่กระผมเป็นคนบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้กระผมจะเป็นกัปตันเรือเองสภาพอากาศวันนี้ experiment experimentation นะครับมีสภาพอากาศที่ปกติ assurance มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง landing ครับเอาน้องมึงอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ามาสามทำไมมีสอง
เกมเข้าไปแล้วมั้งแล้วไปเราไปหากัน
เฮ้ยเฮ้ยมึงเดินไม่ระวังไงดูดูดิดูดิดูดินี่นี่นี่เห็นคนแอ้งแมงอยู่ตรงนั้นไหม
กู้ภัยกู้ภัย
กู้ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกครับผมเอาศพไปเฉย
อ๋อโอ้โหแต่เรานำเลย
มันระดับดีนะพี่พลวิ่งหาอะไรก็ได้มันไม่มีอะไร
มันมีระดับด้วยเหรอ
ใช่ครับโปลิโปลิ
เฮ้ยมันจุกได้ไงอ่ะอ้าวตันหมดมันต้องไปทางนี้นี่หว่าหนึ่งสองสามปึ๊บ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 ว้ามันตันหมดเลยมันมีแต่ทางนี้อุ้ยเดี๋ยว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  What the fuck เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูคุยกับใครมันระดับอะไรนะมันระดับดีไม่มีอะไร
มันระดับดีนะพี่พลวิ่งหาอะไรก็ได้มันไม่มีอะไร
น้องมึงแม่ง
แล้ว
ไอ้กูเริ่มระแวง
เดี๋ยวพี่พลเดินลงไปหาของข้างล่างนี่ก็ได้ครับ
ก็แย่แล้วกูไปดิ
ยังไง
ไหนปึ๊บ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 พ่อ
ข้อ
ข้างในเนี่ยมีของ
เต็มเลยเช็คมูลค่า
สามร้อย
โอ้
สี่ร้อย
นี่มัน professional
ไปขด
อ่ะ
ชิลแล้วใครอยากเป็นเศรษฐีมาร์ช
โอ้โหสภาพอากาศ
โอ้มันไม่เห็นอะไรเลย
เกาะกลุ่มกันไปตามเสียงกันตามเสียงกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
นี่เดินตามมาเดินตามมาตามเสียงมาตามเสียงมากูจำทางได้จุกรูจุกรู
โอเค
ระดับ B เลยนั่นน่ะ
ยี่ห้า
ทางไหน
แน่ใจจะเดินมาทางนี้
ทางไหนทางไหน
ตามตามกันก็ไปก่อน
นี่ทางเข้ามันอยู่ทางนี้ของ
มานู่น
กิฟต์ว่ะ
อุ๊ยของขวัญปีใหม่เอาไว้จับฉลาก
เราจะเปิด
อุ้ย
เย้มึงเปิดทำไม
โอ้ ไม่น่าเลย
เขาบอกถ้ากลัวให้เรา
เฮ้ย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 
อะไร
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าแต่มันกลัวแสงหรือเปล่าตัวเนี้ยทางออก
จุบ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  ใครเหยียบระเบิดเฮ้ยของหายหมดเลยเหรอ
โย
อ้าวของเราหายหมดเลยเหรอ
เต้นฉลองยู
เฮ้ยของเกมหาย
โย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ไอเกมเกมมันดึงคันโยก
เอ้า
ตลาดอาชีพ
เราจะกอดคอไปด้วยกันดึมดึมดึม ดึม
วอร์มวอร์ม
โอเค นี่ไง
อะไรผู้นำทางมันไม่บอกอะไรเราเลยนะ
เออ
มันหายไปเลย
มันเป็น spy อุ้ยโหดูนี่ เฮ้ย spy
ยังยังไม่
ไม่รู้เอาพกไว้ก่อน
เฮ้ยคนเอานั้นมางัดดูดิมันติดได้ไหมนะแน่
อืมอืม อืม
ไม่น่าใช่
ทางแยกมันเยอะจังวะตัน
ต้องโดดว่ะ
ก็แย่แล้ว เฮ้ยโอ้ฮัลโหลอ้าวชิบหายแล้วหลงทางแล้ว ผมชอบการอยู่คนเดียว ไปเก็บของรอแล้วกันนะครับทุกคน ว่าแต่ทำไมเขาหยุดนิ่งกันมองเท่งแล้วบอ คืออะไรตายกันแล้วเหรอ อ้าว
เอาชีวิตอันกับสะพานมา
ทำไมดูมอนิเตอร์แล้วเอ๊ะทำไมมันนิ่งวะ
นี่มันกดปุ่มสีขาวดูได้มาดูใคร
มันมีฝนฟ้าคะนองกับหมอก
ไม่เอาหมอกอะแน่
ขณะนี้มีฝนฟ้าคะนอง
ต้องไปด้วยกัน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
คนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ทันเริ่มเลย
อ๋อทุกคนป้ายมันมันล่อฟ้าหรือเปล่า
ไปไปไป ไปแล้วโอ้
โว้ว
เดินเครื่องเดินเครื่อง โอ้ย
เป็นประสบการณ์ที่ดี
โอ้ร้อยร้อยสามสิบหก
รังผึ้งเหรอ
เออ
แอคซิเลน
ลงมาแอสเลนสามรอบแล้ว
ไปคนเดียวไปได้ไกล
โอเค
ไม่ใช่ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปคนเดียวไปได้ไวเออ
แต่ไปไม่ไกล ด้วย
ไปด้วยกัน
เอาอ๋อ
ทำอย่างนี้ได้ด้วย
โอเคผู้เชี่ยวชาญเขานำมันต้องมีขุมทรัพย์แน่นอน อุ้ย
เอ๊ะขุมทรัพย์ส่งเสียงด้วย
เราให้คนมีไม้เดินก่อน
เออ
ทำไม่ได้
มาไหนทางไปวะ
ดีอันนี้
เนี่ย
ชัดเจนเราเสียไม้ไปแล้วตอนนี้
นั่นแหละประโยชน์ของไม้
โดดว่าวด้วยนะ
เกม
โอ้ยังไม่รู้ตัวเลย
เกม
ปวดเลยพี่
โอเคโหวตเลยก็ได้
เอ้าโย่ What's up man โอ้ไปทางเรา
เรียบร้อย ของหายไหม
หายหมด
เอาเอายานออกก็หายเหรอ
ทำไมทำไมมันทำไมมันเยอะว่าพวกมึงโหวตกันนะ
ใช่
เออเยี่ยม
มึงวิ่งวิ่งวิ่งผ่านทางออกสองสามรอบแล้วไง
งูมึงไม่คาดหวังในตัวกูเลย
เราก็คาดหวังจนวินาทีสุดท้ายอะ
ที่นาทีสุดท้ายกูโหวตออกเนี่ยนะ
มันมืดแล้วไงมันมืดแล้วเดี๋ยวมึงจะตายอย่างทรมานก็เลย
ที่นี่มันไว้ใจไม่ได้
ไอ้ลุย
ฮะ มันเหลี่ยมอีกแล้ว
อ้าว
ไปอีกแล้ว
ไม่แต่มันวันสุดท้ายแล้วไงวันที่ศูนย์นะถ้าเกิดดึงดึงยานขึ้นอีกรอบนึงอ่ะมันจะดีดตัวเราเว้ย
ไม่มันเราก็ดึง
ใช่ใช่วัน
เหรอ
วันที่ศูนย์อ่ะเออถ้าเราดึงยานขึ้นอีกทีมันจะดีดเราออกเลย
คือวันที่ศูนย์เราต้องไปขายแล้วว่างั้น
ใช่เราต้องขายอย่างเดียว
โอเคเจอกันเมื่อชาติต้องการกูหลบมุมกูหลบมุมกูหลบมุม
ทีนี้มันไว้ใจไม่ได้ แล้ว
อืม เอออ่ะอืมอ่ะอืม
เกมหายไปไหนเนี่ย
มันไปอีกทางแน่เลยมันเหลี่ยมอีกแล้ว
เกมเออเดี๋ยวมัน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เหลี่ยมดึงยานอีก
มันเหลี่ยมอีกแล้วมันเหลี่ยมอีกแล้ว
จะเหลี่ยมดึง
ทำ ทำไมเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่มันเข้าทางนี้
อ๋อโอเค
เทปได้ไหมมันกดได้อ๋อมันเขียนว่าแฟดอยู่
เป็นเหล้าไหมเหรอไม่ใช่เหล้าหรอผมดิ
ไหน เฮ้ย เราใช้ของอย่างมีคุ้มค่า
เออ
เริ่มหลงละ
ไปไหนกัน
เฮ้ยไม่รู้
โอ้ ชิด
เออเออเออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทางตันทางตันทางตันเลยทางตัน
ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าไปรอมันแล้วอย่าไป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 รอแล้วไปไป
เฮ้ยกูหลบได้กูไปแล้ว
เอาลงทางมาแล้ว
มันเป็นวงกลมปู
เฮ้ยเงียบๆดิมันเงียบ
โอเคโอเค
หายไปแล้วไป
เรา ผมผู้เสียโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยปูปูปู
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเดินดิอย่าเดินดิ ว้า
ว้าว
ว
ตัวทูมันรอดอ่ะ
คน
อยากมีหน้าเรียกหาคนด้วยนะ
คนอยู่ดีเปล่าอย่าเพิ่งโหวตนะ อย่าเพิ่งโหวตพวกแกต้องใจเย็น
อุ้ยโอ้โห
ขอพั่วด่วนเราจะมาล่าสัตว์ประหลาดดีกว่า
เราจะไปล่าสัตว์ประหลาดกัน
เรามีสามเลยนะ
เมื่อกี้เราก็มีสามนะ
พ่วง
ไป
Let's go
นำเลย
โอ้โอ้ปืนปืนปืน มองยัง ผู้นำเราล่ะ
ด้านข้างด้านหลังมึง
พั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเก็บได้เก็บได้เก็บได้ฟาดปืนได้ปะเนี่ย
เนี่ยลองนี้ลองไปฟัน นี่ไงวิ่งข้ามเลย
เฮ้ยมันล้วนมันล้วน
เออมันเข้าท่าอยู่มันเข้าท่าอยู่เออเข้าท่าอยู่
มันยิงเป็นวงกลมเลย ไม่กูว่าทางนี้กันเถอะ ลองเก็บของอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันสแกนอะไรได้
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยดึงไหนอ่ะ อุ้ยน้ำมันขึ้นหรือเปล่าวะ
คิดไปเองอ๋อมันเดินในน้ำแล้วมันเหนื่อยด้วยมันจะจมน้ำแน่เลยเฮ้ยผูแล้วทางนี้เราเราจะไปยังไงอะน้ำมันท่วมตอนนั้นเรามาด้านบนอะ
ไปได้ไปได้
กูว่าไม่ได้หรอกู
เอ๊ะมันลึกลงเรื่อยๆวะ
มัน ลึกมันลึกเลย กูว่ามันไม่ใช่วะ
บินไม่ได้
อ๋อปีนไม่ได้หรอ
ถือของเออ
ชิบหาย
ไปไปทางนี้ไปทางนี้เจอละมามา
<laughs> จมกูจม กูจม
ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดี
ชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่าเราต้องทิ้ง
ไม่จริงมันก็ว่ายน้ำไม่ได้
แต่เราขึ้นบันไดได้ไงถ้าเราทิ้งอ่ะ
ไม่ได้เงินนะเว้ย เราต้องใช้ดีทำงานทำชีวิตจาก
โอเคเป็นไงเป็นกัน
ได้อยู่ได้อยู่
ผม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 อย่าบัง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 กูอย่าบังกูอย่าบังกู อ๋อมันมีทางเข้าสองทางนี่
ไป
สามทางเลยนี่หว่าเฮีย เยี่ยมเลยอุ้ย
มาอาวุธพร้อมแล้ว พร้อมลุยพร้อมลุยอ่ะ
ขวาขวาขวาเราจะเดินเกมแบบ
พร้อมลุย
professional
ไปตามเกมมาแล้วจะปลอดภัยเออเป็นหมอกละตอนนี้แหละเป็นหมอกละ
ไปเกมเดิมนั้นแล้วร้องร้องเพลงตาม
ดูดูเยตกลีดูดูบาซีกาทางนี้เด้อทางนี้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 
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โอเคโอเคได้ยินเสียงสลามซ้ายมือ
เออไปฟาดมันไปฟาดมัน
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
เอา คิดอะไรเนี่ยเอาไม้ไปตีสลาม
เฮ้ย มันมีเลือดมันมีเลือด
เหรอ
เออนั่นไงเลือดมันออก
มันนั่นมันเลือดเกม
เออไม่ นี่สีแดงเออเออ
เอาสอง สอง สอง
เออ
สอง
เออเออ
ถามจริง
เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ดึบดึบดึบโอเคเดี๋ยวเรากลับมาแก้แค้นทีหลัง
อยากนะ
ด้านหลังเป็นประตูทางออก
เฮ้ยเสียงอะไร
เอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอะ
เราจะล่ามันเราจะล่ามันเราจะฆ่ามัน
โอเคโอเคโอเค
แมงมุมแมงมุมตรงนี้แหละ
เอาดิเอาดิ
นี่ไงยายนี่ไงเออ
ชัดเจน
เออ
ผู้
เออ
เดี๋ยวนะสลามมันขึ้นมาแล้วมึงมึงยืนบนราวมึงยืนบนรั้ว
โอเค
เฮ้ย โดดเล่า เจอรังผึ้งเข้าอย่างงี้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมรอเองเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเอง
โอเคโอเค
หนึ่งสองไป วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วเออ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  ไอ้หมูไม่รู้เรื่องเลย
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยเห็นข้างหน้าไหม
ได้ผลนะ
อืม
โอ้มาแล้วไป มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตัด เสียนพึ่งดีๆนี่เอง
เพื่อ
ฮัลโหลโอเคพร้อมกลับ
เฮ้ยมันไม่เก็บเลยนะ
กินรังผึ้งแซ่บๆก่อนกลับ
เดี๋ยวเราคุณมาก
หลบมุม
หลบด้วยกอดกันไว้ทุกคน
เฮ้อ
ว้าว
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
มันตัวใหญ่เฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เจอเจอใหญ่ เฮ้ยมาแล้วอ๋อ เออเออ